สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านครับ วันนี้พบกับเทคนิคขจัดข้อโต้แย้งยอดฮิต โดยเฉพาะเรื่องราคาแพงมากนะครับ เวลาลูกค้า feedback ว่าราคาแพงเนี่ย ตรงๆเลยมันมีสองเหตุผลครับ อันแรกเนี่ย คือของมันไม่ได้ตรงใจด้วย ก็เลยรู้สึกว่ามันแพง ด้วยราคาเนาะที่มันตั้งขึ้นมา โดยเฉพาะสินค้าหลายๆรูปแบบนะครับ ถ้ามันเป็นเรื่องนวัตกรรมหรือว่าเป็นของหรูหราอย่างเงี้ย อะไรที่มันรู้สึกว่าโดนใจลูกค้าด้วยความแพงอ่ะ ลูกค้าอาจจะนะครับ อาจจะหมดความสนใจในทันทีนะ อันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะครับ และส่วนใหญ่เวลามีข้ออ้างแบบนี้ มักจะมีเปอร์เซ็นต์เยอะที่โปรเจกต์จะไม่ได้ไปต่อ เพราะความสนใจมันลดลงนะครับ ต่อให้ present เนี่ยมันโอเคเลยนะ ดูแล้วลูกค้าแบบมีความสนใจอะแต่เห็นราคาเมื่อไหร่เนี่ย ความสนใจมันลดลง ทีเนี้ยครับ keyword เนี่ยมันอยู่ที่ว่าตอน present เนี่ยสนใจถูกไหม ตอนนำเสนอตอนที่ยังไม่เปิดราคาให้ดูอะคือสนใจ แสดงว่ามันต้องมีช่องว่างบางอย่างครับ ให้เปิดโอกาสในการเจรจาต่อรองได้ ผมใช้คำนี้นะ และเนี่ยครับคือเทคนิคที่จะดึงโอกาสให้กลับมานะครับ เป็นเหมือนเดิมหรือไปจนถึงปิดการขายได้เลย มันก็เลยเป็นเทคนิคชั้นสูงและที่ผมจะแนะนำนะครับ หลังจากนี้ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า เวลามีข้ออ้างแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย เราจะต้อง action อะไรต่อนะครับ สิ่งที่เซลล์ต้องทำทันทีเนาะเวลาลูกค้าแบบไม่ว่าเขาจะพูดต่อหน้านะครับ หรือเราโทรไปถามแล้วเขาบอกแบบนี้เลย หรือว่าเขาอีเมลตอบมานะครับสามส่วนเนี้ยมันจะต้องโต้ตอบแบบทันทีทันใดนะครับ ทุกกรณีนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ อย่างแรกเนี่ย พยายามถามกลับไปก่อนครับว่าสิ่งที่คุณนำเสนอเนี่ยส่วนไหนที่เขาสนใจนะครับ อย่างเช่นเสนอโครงการไปสามอย่างห้าอย่างอะไรเงี้ย มันอาจจะดงตรงใจลูกค้าสักอย่างสองอย่าง อย่างน้อยเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลมาแล้ว เช่นเขาสนใจสินค้า A กับ B C กับ D ไม่ได้พูดถึง เราก็จะได้โฟกัส A B นะครับ หลังจากนี้ไม่ต้องเก็บทรงแล้วนะ อันนี้ผมแบบสั้นๆเลยนะครับ มันไม่ได้เป็นเทคนิคที่แบบขั้นเทพอะไรขนาดนั้น เพียงแต่คุณต้องรู้จังหวะในการสร้างสถานการณ์เพื่อดึงลูกค้ามาเจรจาต่อรองนั่นเองนะครับ ก็คือคุณจะต้องเริ่มเปิดโอกาสแล้วว่าเรื่องราคาเนี่ยคุณดูให้ได้นะนะครับ คุณไฟได้คุณปรับได้ แต่ห้ามอย่างเดียวนะครับ ห้ามบอกว่าเดี๋ยวผมลดให้แบบสุดๆ เดี๋ยวเอาถูกอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาพูดอะไรที่มันแบบค่อนข้างจะโน้มน้าวแบบเวอร์ๆอ่ะ เช่นแบบสุดๆ หรือว่าเดี๋ยวทำให้แบบแบบลดเยอะมากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดความคาดหวังครับว่าราคาจะหายไปแบบเยอะ อันนี้ต้องใจเย็นๆ เพราะว่ามีนักขายหลายท่านน่ะ เกิดจากการ mark up ราคานะครับ ต้องระวังนะเวลาแบบบวกราคาไปค่อนข้างโดดอ่ะ คือไอตอนปรับเนี่ยคุณจะรู้ว่าใช่มันปรับราคาได้อาจจะลดได้แบบหลักหมื่นหลักแสนเลยก็ได้อย่างเงี้ย แต่มันจะเกิดความรู้สึกที่ลูกค้ามองว่ามันแบบ แบบค่อนข้างจะฟันเขาอะนะ ถ้าเอาตรงๆนะครับ แต่โอเคแหละ ถ้ามันมีสถานการณ์อย่างนั้นเนี่ย ผมมีวิธีแก้นะครับ อย่างแรกคือมันก็ต้องให้เหตุผลไปตรงๆว่าแบบ คือที่เราทำราคาได้ค่อนข้างแบบมหาศาลมากเนี่ย เป็นเพราะว่าเราอยากจะได้เขามาเป็นลูกค้าจริงๆนะ แล้วก็เคสเนี้ยเป็นกรณีพิเศษ แต่คุณต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับ คือการจะทำเหตุผลแบบนี้ได้อะ มันต้องไม่ใช่แบบมีประวัติการซื้อขายมาก่อน อันนี้ระวังนะ หรือว่าลูกค้าไปรู้มาว่าคุณให้ราคาเจ้าอื่นเนี่ยมาแล้ว แล้วมันถูกกว่าที่เขาได้เยอะมาก อันนี้ต้องระวังจริงๆนะครับ ใช้ได้กับกรณีที่ลูกค้าเนี่ยน่าจะเห็นราคาเนี่ยเป็นคนแรกๆนะครับ สำหรับงานโครงการอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่อ่ะ อันนี้มันจะมันจะพออ้างได้นะ แต่มันจะใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ ดังนั้นตั้งแต่ตอนบวกราคาแรกๆเนี่ย ไม่ควรบวกเยอะมากๆอะครับ เช่นแบบต้นทุนมาแสนห้าเนี่ย คุณบวกไปสามแสนอย่างเงี้ย แล้วคุณบอกเออเฮ้ยเดี๋ยวกูทำราคาให้ใหม่นะคุณลูกค้ากูลดเหลือสองแสนเนี่ย คือเข้าใจว่ามันฮวบเลยแบบ อันนี้อันตรายนะ กระทบเยอะนะกับความสัมพันธ์นะครับ ระวังด้วยนะ ทีนี้คุณเปิดโอกาสไปแล้วครับ ว่าจะขอเจรจาต่อรองนะครับ เชื่อเลยนะว่าลูกค้าเนี่ยพร้อมรับฟัง มันยังจะสร้างโอกาสอยู่ครับว่าคุณเนี่ยจะโฟกัสและเฉพาะสินค้าที่เขาสนใจนะครับ แล้วก็ทำราคาใหม่ ผมเชื่อว่าพอเสนอไปใหม่เนี่ย คุณยังมี opportunity นะในการปิดการขายนะครับ มันจะเกิดเรื่องของคอมเมนต์หรือ feedback ทีเนี้ยมันจะไม่ได้ไม่ได้แบบถูกปฏิเสธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน มันจะมี feedback แค่สองอย่างครับ คือลูกค้าเนี่ยพอใจกับขอต่ออีกนิดนึง ให้ทายนะว่าเปอร์เซ็นต์มันน่าจะไปทางไหนนะครับ แน่นอนว่ามันจะต้องมีการขอต่ออีกนิดนึง ดังนั้นเนี่ยไอ้ลดราคาไม้แรกอ่ะ อย่าเพิ่งลดแบบเยอะนะ ลดให้มันเผื่อแบบเหลืออีกสักหน่อยนึง มันจะได้ปรับในไม้ที่สองได้นะ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะครับ รับรองว่าโปรเจกต์อ่ะจะคืบหน้าต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นวิธีที่ตรงไปตรงมาที่สุดนะในการแบบทำให้ลูกค้าเนี่ยยอมตัดสินใจซื้อในครั้งแรกให้ได้ คือเรายังเชื่อมั่นไงว่าไอตอนเรา present น่ะลูกค้าสนใจจริงๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นส่วนของราคาซึ่งเขาอาจจะแบบมันเป็นครั้งแรกอ่ะ แล้วเขาไม่เคยไม่เคยใช้มาก่อน หรือว่าเขามองว่าใช้ของเดิมๆอ่ะซึ่งมันราคาถูกกว่า มันมันดีอยู่แล้วอย่างเงี้ย คุณก็เลยจำเป็นนะครับที่ต้องทำราคา แต่ว่าแน่นอนมันคงไม่ได้ถูกแบบเท่าที่เขาซื้อเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ มันเป็นสิ่งใหม่ที่คุณมองว่ามันดีกว่านะ เนี่ยเป็นเทคนิคที่ดึงลูกค้ากลับมาในสถานการณ์ที่เขาคอมเมนต์นะครับ ว่าราคาแพงไป นะครับ ทีนี้มันก็มีส่วนเสริมอีกนะครับ มันอาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจเนี่ย อันนี้คุณก็ต้องให้ข้อมูลที่สร้างความแตกต่างจนเขาเชื่อมั่นให้ได้นะ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ลูกค้าเนี่ยมองว่าแพงก็คือคุณสมบัติอ่ะเขาอาจจะยังไม่เข้าใจดีพอนะครับ เป็นไปได้อ่ะควรจะแชร์เรื่องของข้อมูลหรือว่าตัวอย่างหรือการทดสอบทั้งหมดนะ แล้วก็ให้เขาอ่ะมีส่วนร่วมทุกขั้นตอนนะครับ เพื่อให้เขาอ่ะ เปิดใจมากขึ้น แล้วก็เห็นด้วยจริงๆว่ามันมีคุณค่ามากกว่า คือมันเป็นหลักการที่ควรจะต้องแบบ ผ่านให้ได้ไง เพราะว่าถ้าราคามันแพงอ่ะ ถ้ามันมาพร้อมกับ คุณสมบัติหรือประโยชน์ที่ดีกว่า อันนี้มันฟังขึ้นแล้วมันอธิบายได้ถูกป่ะ มัน มีโอกาสที่จะสร้างความแตกต่างอยู่แล้วนะครับ คุณจะต้องทำให้ได้ แต่มันมีกรณีหนึ่งที่แบบราคาสูงแล้วมันไม่ได้ดันดีไปกว่าที่เขาใช้อยู่อย่างเงี้ย อันนี้ต้องระวังนะ เพราะว่าบอกเลยว่าโอกาสปิดการขายอ่ะมันจะแทบเป็นศูนย์เลย นะครับ ดังนั้นคุณจะต้องแบบ ทำเรื่องนี้อีกเช่นกันนะ สรุปนะครับ อย่างแรกเนี่ยคือดึงลูกค้ามาสู่เกมเจรจาต่อรองไปเลยนะครับ ก็คือแบบเปิดโอกาสให้ต่อราคาเนี่ยแหละ จะปรับราคานะ แล้วก็โฟกัสในส่วนที่ลูกค้าสนใจไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไงเราเชื่อมั่นไงว่าไอ้ตั้งแต่ตอน present น่ะลูกค้าเขาเข้าใจระดับหนึ่งแหละว่ามันมีความแตกต่างหรือมันมีความน่าสนใจยังไงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีประเด็นเรื่องอันที่สองอ่ะก็คือต้องมาอธิบายซ้ำนะ ถ้ามั่นใจว่า present ดีสาธิตดีแต่แรกอ่ะ ยังไงขั้นตอนที่สองอ่ะลูกค้า เขาเห็นด้วยอยู่แล้วแหละว่าคุณมีความแตกต่าง เขาถึงยินดีรับฟังแบบราคาไงนะครับ แต่อย่างที่บอกคือของดีอ่ะแต่ถูกอ่ะมันหายากจริงๆนะครับ มันอาจจะแทบไม่มีเลยก็ได้นะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ รับรองว่าขจัดข้อโต้แย้งเกี่ยวกับราคาแพงไปได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับ อย่าลืมติดตามเซลล์ร้อยล้านทาง Facebook และ YouTube นะครับ มีวิดีโอคลิปอัปเดตสดใหม่ทุกวันครับ แล้วพบกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ